อานาปานสตินี่ นะจะตรงเป๊ะเลย นะ จะพูดถึงเรื่อง อริยสัจสี่โดยตรง คือวิธีดับทุกข์ นะ เหตุแห่งทุกข์วิธีดับทุกข์และก็ความสิ้นไปแห่งทุกข์ แต่ส่วนมาก ก็จะบรรยายวกวนอ้อมไปอ้อมมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึง ถามมา คล้ายๆว่าเกิดสภาวะ วิ่งไปหาครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้อย่างเงี้ย นะ เพื่อให้ช่วยแก้ไขให้ จนสุดท้ายก็ ไม่มีครูบาอาจารย์ช่วยแก้ไขให้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะบางทีครูบาอาจารย์ก็สอนวิธีขั้นต้น เช่นสอนว่าอานาปานสติอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปเอาผลของอานาปานสติเลยแต่ระหว่างกลางเนี่ย ระหว่างเกิดสภาวะเนี่ย จะไม่ค่อยมีคนพูด คือจะพูดเอาเบื้องต้นแล้วก็พูดเอาผลมันแค่นั้น แต่ระหว่างกลางๆของอานาปานสติหรือสภาวะที่ ฝึกอานาปานสติจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย จะไม่มีครูบาอาจารย์ เข้าอธิบายเรื่องนี้เลย ส่วนมาก นะ หลวงตาก็เคยนะสมัยออกปฏิบัติใหม่ๆถึงขั้นร้องห่มร้องไห้ ไปหาครูบาอาจารย์เป็นเกจิองค์นั้นองค์นี้ไปเพื่อจะให้ท่านช่วยแก้ช่วยไขให้ แต่ท่านก็ไม่ให้ความกระจ่างส่วนมากจะมีจะบอกปล่อยวางอะไรทำนองเนี้ย นะ แต่สภาวะธรรมที่เราเกิดเนี่ยท่านจะไม่รู้จักเลย ถึงขั้นคุกเข่าร้องไห้เลยนะเราเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นการฝึกอานาปานสติเนี่ยฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ยสภาวะระหว่างทางเนี่ยระหว่างกลางๆในการเกิดสภาวะธรรม นะ หรือเข้าถึงทุกข์นะ ดูลมนี่จะทุกข์นะ ลมยาวก็จะทุกข์อย่างหนึ่งเกิดสภาวะอย่างหนึ่งดูลมสั้นก็จะเกิดสภาวะแน่นอึดอัดนะ ดูไปดูมาเหมือนใจจะขาดหายใจไม่ได้อะไรทำนองนี้แน่นอย่างเงี้ย นะหัวตึงนะ แน่นหน้าอก ร้อนภายในอย่างเงี้ย เหมือนมีตัวอะไรไต่ตามตัวอย่างเงี้ย ผลของอานาปานสติที่ฝึกนะ ส่วนมากจะไม่มีใครรู้ตรงนี้ ถ้ารู้ต้องอธิบายสิจริงไหม เพราะความไม่รู้ของครูบาอาจารย์ก็พูดเอาแต่ผลมันอย่างเงี้ย คือข้ามขั้นตอนไปเลยอย่างเงี้ย แต่คนที่ฝึกอานาปานสติเนี่ยบางคนก็ไปเจอทุกข์อย่างปวดหัวอย่างเงี้ย ก็จะเลิกไปเลย เห็นไหม
แล้วคนที่บ่ได้ฝึกอานาปานสติแต่ว่าเป็นเนี่ยค่ะหลวงตา
มีเยอะแยะนะมีเยอะแยะเลยคนที่เกิดสภาวะตัวเนี้ย
เพราะหยังคะ
เพราะว่าถ้าเราไปฝึกดังฝึกพุทโธฝึกอะไรจะเข้าไปถึงทุกข์เนี่ยมันจะปวดหัว มันจะร้อนมันจะบางทีนี่โอ้โหตานี่มองไม่เห็นผ้ามัวไปเลยนะ เหมือนตาจะบอดอย่างเงี้ย บางคนเดินไปนี่ก็เหมือนกับแผ่นดินไหวเลยเหมือนจะล้มเลยอย่างเงี้ย ทุกข์นะ ทุกข์จนตกอกตกใจนึกว่าเป็นโรคต้องเข้าโรงพยาบาลไปตรวจไปเช็คอะไรหลายอย่างนะ บางคนก็ปวดหลังเหมือนมีอะไรมาดุนมาเสียบอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย บางทีเหมือนมีแผ่นเหล็กอะ แผ่นเหล็ก เหมือนกับมีแผ่นเหล็กอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย เป็น หนาๆขึ้นมานะมีพลังงาน อย่างเงี้ย นะ วิ่งตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเหมือนมีอะไรดุนอยู่แถวๆข้างหลังอะนะ